เบส รักวนี กรี๊ดหนักเผยคลิปโมเมนต์ ลิซ่าโรเซ่ ศิลปินดังวงระดับโลกแบล็คพิงค์อวยพรวันเกิดช่วง sound check ทำเอา เบส รักวนี กรี๊ดหนักจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก เป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวเบส โดยเจ้าตัวก็ได้ไปดูคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink Bangkok Encore ณ ราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งในช่วง sound check สาวเบสก็ได้เขียนป้ายข้อความว่า Today's my birthday can you say เอช บี ดี to me ที แอล เอส แปลว่า วันนี้เป็นวันเกิดของฉันคุณช่วยพูดว่า Happy Birthday ให้ฉันที ซึ่งงานนี้สาวเบสก็ไม่ผิดหวังเพราะว่าลิซ่าและโรเซ่แบล็คพิงค์เดินผ่านมาเห็นข้อความดังกล่าว และพูดว่า Happy Birthday ให้กับสาวเบส ซึ่งเจ้าตัวก็กรี๊ดลั่นเลยทีเดียว ทางด้านสาวเบสก็ได้แชร์โมเมนต์ประทับใจผ่านทางอินสตาแกรมของตัวเอง พร้อมระบุว่า โอ เอ็ม จี วันเกิดปีนี้ขอบคุณนะคะ Lisa and Rose Blackpink I love you.